อืม พี่
อุ้ยพี่อะไร จุ่มพูดพูดให้จบ
เราจะชน
ที่พี่ตั้งใจชนนะพี่รู้อยู่แล้วล่ะวิ่งออกซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้ว
พี่หลังหินหลังหินนะหลังหินหินออกหินใจ นี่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 พี่พี่พี่เอ้า
ฉันด้วยฉันด้วย จ้าเอตามมาตั้งนานเนี่ยตัวเอง
เออ
พี่
เอาเวนเอ้ย
เอาพี่พี่พี่
ไอ้บ้าเอ้ยมีสองตัวไอ้เวนกูตกใจหมดเลย
โอ้ย
โอ้ย
พี่เอาดิ เอานี่วัดดิ
ไม่เอาเองใช้ได้มั่นใจตัวเองเล่นไปเลย
มันอยู่ไหนอะ
อืม
มันอยู่ไหนเหรอก็เป็นคำถามที่พี่หาคำตอบ
อืม
ก็ไม่เลย
อยู่เหมือนกัน
ก้อน
เอาได้ละ
มันอยู่ Help! ระเบิดมา
เอา
เขาคว้าป้าปลามาหน้าบ้าน
เออ
พี่โจระวังระเบิด พี่ระวังระเบิด
ช่างหัวระเบิดดิ ชิบหายต้องระเบิด
พี่ระเบิดก้อนมาพี่ระเบิด
พี่ระเบิดไม่ได้พี่ระเบิดไม่ได้
ก่อน
เออ
เออไอ้นี่แหละยิงหนู
พี่พี่หนูอยู่นี่ พี่พี่พี่
โอ้ยพี่พี่พี่จะเปิด
ไม่ได้
มาดิวะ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  มาเลย มาเลยมา มา เพียบเลยนะเห็นปะ
พี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
นะโม
โทษพี่พี่ระวังข้างหลังพี่ระวังที่นี่พี่ระวังที่นี้พี่มีมี
เคเค
ระบาใหม่แล้วนะ
เฮ้ยมันจะออกมันจะออกมันจะออก
จุ๋มจุ๋มถอยออกจากรถจุ๋มถอยออกจากรถ บอกว่าถอยออกจากรถ
โอ้ย
มาทางนี้มาทางนี้
กำลังจะวิ่ง
ว้า
มาทางนี้
หนี
มาทางนี้
ว
มาทางนี้
ไอ้คิกแตกไอ้คิกแตกแล้วเล่นได้เลยชุบเลย เฮ้ยชิบหายแล้วใครวะนะเฮ้ยคน
ไอ้
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้โหพี่ก็วนสักโอ้โหหมดแล้ว
พี่เจ็บเออ
โอ้ย เออ
เฮ้ย
สวยพี่สวย
เฮ้ย
พี่สวย
พี่รีบดึงพี่รีบดึงพี่รีบ
เออโอเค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 
แอดพี่โอ้โห
โอเค ของอายะตะมะตะแมะ
ให้มาเข้ามาพี่ให้มาเข้ามาให้มาเข้ามา มันจะเจอกับ
มาดิเอ็งมาดิ มาเด้ อ่าเฮ้ยชิบหายแล้วมันยังมีอยู่
พี่ลูกหมดพี่ลูกหมด
พี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ลูกอะไรอ่ะลูกอะไร
มาแล้วโอ้ยพี่เออ
ลูกศพ
โอ้ยแต่หน่อยแต่หน่อยโอ้ย
เอาเอา
ไม่มีลูกกระสุน
<laughs> คนละตัว
ตัวมันนี่แหละ ตัวนี้แหละ ยิงพี่โจ้
เฮ้ย
อื้อหืออ้าวเขาก็หมดดิ
เอ้าพี่
โอ้
พี่
ในบ้านพี่
หมิวมาหมิวมากับพี่หมิวมากับพี่หมิวมากับพี่
นี่ไง ใครยิงเรา
หมิวมากับพี่หนู
บอทพี่บอท
ฝั่งนู้นพี่ โอ้พี่ ได้ได้พี่หนูมีหนูแบ่งให้พี่พี่จะเอาเท่าไหร่ครับ
ไหน
เนี่ยบนหัวหนูเลยพี่เหมือนเขาจะไม่
โอ้ย อืม เขาอยู่บน
อุ้ยโอ้โห
ที่สูงเขาได้เปรียบมากเลยน่ะ
กูเอ้ยโดนแอบ
อยู่มามันจะชุบเพื่อนมัน ไม่ได้ละ
มาไม่ได้พี่มันดักอยู่
เล่นเลยเล่นเลย เออ เล่นเลยงั้นเลย
ถ้าเป็นพี่พี่ไปได้ทุกที่อ่ะถ้าเพื่อนพี่เจ็บปวดหรือเดือดร้อนอ่ะพี่ไม่สนใจว่าพี่มันจะมีใครดัก
ใช่ ใช่
ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้พี่จะหยุดยั้งความพยายามที่จะไปชุบ
พี่อยู่ไหนวะ
อยู่ใน
พี่ผมได้อ่ะ
เอ้ยมันดักหนูอยู่นี่อ่ะโอ
เออ
้
พี่โจ้อ่ะป้ายาหนูอีกแล้วโอ้โห
<laughs>
โอ้